สนับสนุนโดยเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียวใช้ง่ายละลายทันทีเขียวขจีเม็ดฟูนวัตกรรมการเกษตรใหม่ล่าสุดที่คุณจะต้องร้องว้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลคุณผู้ชมครับตอนนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกน้ำก็แล้งหรือว่ากรมชลประทานต่างๆก็ไม่ส่งน้ำมาเพื่อภาคการเกษตรอย่างเต็มที่นะครับจึงทำให้โอกาสเดียวที่เกษตรกรไทยจะอยู่รอดได้นั่นคือการปลูกผักหมุนเวียนนะครับซึ่งเดือนนี้ปลูกตรงนี้อีกสองเดือนปลูกผักใหม่แบบนี้นะครับเป็นการสร้างรายได้ไปด้วยและเป็นการพัฒนาหน้าดินของคุณไปด้วยนะครับรวมถึงมีการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้แหละครับมาให้เกษตรกรนั้นได้ใช้จ่ายรวมถึงได้ปลูกพืชผักนะครับที่อยู่ในขอบเขตที่พอดีเหมาะสมและสร้างรายได้ด้วยนะครับทางด้านของการปลูกผักหมุนเวียนนั้นก็ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ในแต่ละส่วนปลูกผักแต่ละชนิดหมุนเวียนกันไปในพื้นที่ต่างๆทีละส่วนนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงบำรุงดินช่วยรักษาแล้วก็มีการสร้างธาตุอาหารในดินให้สมดุลโดยพืชแต่ละชนิดนะครับกินอาหารต่างกันการหมุนเวียนก็ต่างกันไปด้วยแล้วก็จะมีการทำในลักษณะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับวิธีการที่จะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปง่ายที่สุดแล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆนั่นก็คือว่าในระยะเริ่มต้นนะครับมีหลักอยู่ว่าควรแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆนะครับจะมีพื้นที่เท่าไหร่ก็ตามเช่นถ้าจะปลูกพืชสี่ชนิดก็แบ่งออกเป็นสี่ส่วนอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ทำการปลูกพืชหมุนเวียนสลับกันไปทั้งสี่จุดแบบนี้นะครับในการปลูกพืชต่างชนิดกันซึ่งควรเป็นพืชใบเขียวก็เช่นข้าวโพดพริกกล้วยมะละกอหรือว่าพืชใบห่อนะครับกะหล่ำปลีพืชถั่วนะครับก็เช่นมันเทศเผือกหรือว่าพืชตระกูลถั่วต่างๆปลูกหมุนเวียนกันไปแบบนี้แล้วก็ทำความสะอาดแปลงปลูกทุกครั้งที่มีการปลูกพืชใหม่ด้วยนะครับซึ่งจังหวะของการทำกิจกรรมปลูกพืชในแต่ละแปลงนั้นก็จะไล่กันไปเรื่อยๆเห็นได้ว่าถ้ามีแปลงปลูกมากก็จะมีจำนวนพืชที่ปลูกมากกันไปเป็นลำดับด้วยนะครับเกษตรกรควรทดลองปลูกพืชผักหมุนเวียนนะครับซึ่งแต่ละชนิดนั้นก็จะหมุนเวียนกันไปจะให้ธาตุอาหารแล้วก็ผลิตธาตุอาหารในดินนั้นแตกต่างกันไปด้วยทำให้ดินนั้นสมบูรณ์แบบแล้วก็มีธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารย่อยซึ่งพืชนะครับก็จะช่วยสร้างธาตุอาหารไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสเฟตและต้องมีเหล็กมีสังกะสีหรือว่าธาตุอาหารอื่นๆอยู่ในดินด้วยหรือไม่นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการบ้านแหละที่เกษตรกรในการปลูกพืชหมุนเวียนต้องนำไปคิดแล้วก็หาพืชต่างๆมาปลูกให้ได้รายได้ดีๆแล้วก็มีการบำรุงดินไปในตัวด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีๆที่นำมาฝากกันนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่อยากจะลองปลูกดูก็ลองไปคิดคำนวณดูนะครับว่ามีพื้นที่กี่ไร่และจะแบ่งปลูกอะไรบ้างในพื้นที่ที่ตนเองมีครับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียวใช้ง่ายละลายทันทีเขียวขจีเม็ดฟูนวัตกรรมการเกษตรใหม่ล่าสุดที่คุณจะต้องร้องว้าว